ขอต่อเนื่องสักนิดว่าขวัญจิตขอโทษละคุยไปอย่าโกรธ
ช้าแม่
อยู่ไกลเมื่อกี้พอแยมเข้ามาว่าจะหางานขึ้นลงถามฉันนะคิดก็เท่าไรนี่เธอมีงานอะไรนะนะจึงได้มาหา เธอมีงานอะไรนอจึงได้มาหาขอโทษเธอเผาศพยาหรือศพยาย
ไม่ใช่งานนี้
บอกเขาด้วย
จ้าจ้าจ้า เลยแม่
เออเงเออเงย เออเงเงย ไม่ได้เผาศพยายหรือว่าศพยาแต่ที่ข้ามาหาแล้วกันจะบอกให้
อะไร ร้องไห้ทำไม
นาลี
มันยังไง
เอ๊ะใครเอามาเคียมขึ้นเวทีวะ
เดี๋ยวถ้าใครว่างครับถ้าใครว่างนะครับกรุณาเอาหนูลำจวนเข้าไปนอนใต้เตียงด้วยนะครับ
น้ำตาหลานมันไหลสงสาร
อ๋อ เออเออเงเงเออเงยแล้วไม่ได้เผาศพยายหนอว่าศพยาบอกที่ข้ามาหาแล้วข้าจะบอกให้แล้วข้ามีความสงสัยในร่างกายสาวๆได้ยินแต่คนเขาเล่าแล้วข้าไม่เชื่อเท่าไรบอกว่าเป็นสตรีมันย่อมมีศัตรูจะเดือดร้อนเพราะรู้แล้วก็ให้จำไว้
เพราะว่าพวกเรานี้ต่างก็มีลูกสาวกลัวว่าลูกของเราจะเป็นอันตราย จะถามใครได้ก็ต้องอาศัยแม่เพลงเพราะพวกเธอนั้นเก่งเป็นแม่เพลงใหญ่ฮะ ใหญ่ลองถามให้แน่เถิดแม่อีหนูช่วยบอกให้แน่เถิดแม่อีหนู ว่าพวกเธอมีรูคนละเท่าไหร่
เอชา เอชา ชาชาชา หน่อยแม่
แล้วเอางี้ขอเวลาเดี๋ยวแกเล่นอะไรไปก่อนก็ได้หนูลูกหญิงไปละไปห้องน้ำก็ไปนับกันไปทำไม ไปนับไปนับ
ผมไม่ทันแล้วล่ะ คุณแม่คะ
เอา
มันหลากหลายขนาดนั้นเลยเหรอคะ จริงป่ะแม่
ไอ้ห่าเราถามผิดหรือถามถูก
ว่าไม่รู้อ่ะ
ถาม
แต่ตั้งแต่โตมาหนูรู้สึกว่าหนูมีแค่อันเดียวว้าเว
แม่แล้วเองทำไมไม่นับให้ลูกเล่า
เอาไป
เดี๋ยวตกกันหรอก
เดี๋ยวหนูไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเขาจะไปนับกันหนูไม่ต้องไปหรอกหนูไม่มีแล้วนะ
แล้วเกิดจะท้องพ่ออีแม่
จุงมาทางนี้จุงมาทางนี้
เท่าไหร่
จุง
แม่บอกให้เดี๋ยวจะลองถาม เอ้ย ได้ฟังคำพ่อเพลงมันให้กระเด้งท้องก่อนเดี๋ยวแม่พัดตีให้กระดอนแม่มาถามได้ เรื่องมีมากมายทำไมไม่ไถ่ถามรู้สึกว่ารุ่มรัก
รู้สึกว่ารูปร่างชักเหลวไหล
เฮ้ยเดินอะไรวะ
ทำไมเป็นไร อ้าว
อ้าวซ่อนล่ำซ่อนล่ำ
เรื่อง
ดีนะว่าของเราหลับอยู่
<laughs> เออ
ไรสาระนะฉันไม่ตอบแกหรอกมันเรื่องไรสาระนะฉันไม่ตอบแกหรอก
ทำไม
มาเอาอะไรเนี่ย
ทำไมไม่ตอบ
ถ้าเรื่องไร้สาระนะฉันไม่ตอบแกหรอกถ้าพวกฉันไม่บอกแกจะทำไม
ทำไมอ่ะ
เอชา
เอชา
เอชา ชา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 
ชาชาชา
เฮ้ย
หน่อยแม่ไม่
ถ้าหากไม่บอกว่าก็ยังไง ให้แม่เพลงแถวนี้เดี๋ยวนี้จะมีปัญหาหรือไม่มีน้ำปัญญาที่จะบอกได้นี่หรือว่าเก่งพวกแม่เพลงหนอสุพรรณถ้าแค่นี้แค่นั้นมันก็แพ้พ่ายงั้นหันหน้าไปทางโน้นหันโกนมาทางนี้หันหน้าไปทางโน้นหันโกนมาทางนี้เสียค่าปรับคนละทีจะเป็นไร
เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
ให้หน่อย
จะขอปรับเลยเหรอ
จะปรับนะ
ปรับสิ โอ้
โดยเฉพาะไม่ใส่หมวกกันน็อกเคยปรับมาเยอะแล้ว
กันน็อกกันน็อก
ว่าหันก้นไปทางโน้นเอ๊ะไปไหนวะ ทางโน้นถูกแล้ว
เอาหน้าไปโน้น
ว่าหันหน้าไปทางโน้นให้หันก้นมาทางนี้
เนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้วล่ะ
เอามา
เอออย่างเงี้ยถูกแล้วเนี่ย
เอาอีกทีอีกทีอีกทีเอ้ยให้หันหน้าไปทางโน้นให้หันก้นมาทางนี้ให้แกปรับคนละทีเลยหรือยังไง
ใช่ใช่
บอกว่าไม่เป็นไรกันนะพวกพี่บอกว่าไม่เป็นไรกอดละพวกพี่แต่ฉันจะให้7
ทำไม
ทีเอามา
ว้าว เอชา ชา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  หน่อยแม่
เป็นไงล่ะเจอ 7 ทีหนีเลย
โอ้ ย
โอ้ย
ว่าจะให้ตั้งเจ็ดทีเลยหรือแม่งามชื่นแม่จะให้ตั้งเจ็ดทีเลยหรือแม่งามชื่นเพราะผัดไว้พุงปะลืนได้ไหม
พี่เพลง
เอ๋
ไปเตรียมตัวก่อนวันนี้ยังเพลียอยู่
วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมา
มา ตั้งแต่เช้าแล้วเพลีย
ฮะ
พุ่งเลยเลย
ผู้อื่นใช่ไหมขออนุญาตแก้เมื่อกี้แกร้องไว้ว่าไงนะหนูลืมว่ะ
อ้าว
ให้หันหน้าไปทางโน้นหันก้นมาทางนี้หันหน้าไปทางโน้น
หน้าทางโน้น
หันก้นมาทางนี้ให้เขาปรับสักทีแล้วค่อยไป
ทางนี้ อ๋อ
เอชา
เอชา ชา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  หน่อยแม่
บอกให้ปรับสักทีนั้นแล้วจะปล่อยไป บอกให้น้อยน้อยหน่อยละให้มันน้อยน้อยก็บอกว่าให้น้อยละน้อยน้อยหน่อยก็บอกให้แกน้อยละน้อยน้อยน้อยเอาฮะ
น้อยแล้ว
อันนี้มันเหลือนิดแล้ว
เอาเดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีลีลาจะโชว์เสียง
โอ้แกนี่ถ้าเกิดไม่ได้เสื้อช่วยแล้ว
อ๋อเดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมขออนุญาตตอบคำถามตั้งแต่ที่หนูเดินไปเดินมามีทุกท่านถามตลอดเลยว่าเสื้อตัดที่ไหนอะไรยังไงตอบกันตรงนี้เลยจะได้พูดทีเดียวเป็นสาธารณะ หนูไปคุยมาจากกองขยะนะคะ
กองขยะที่ไหนแล้ว
แล้วพี่น้องนะฮะ ไม่ต้องมาเอาแป้งทาหรอกครับ ผมมันเลขมันไม่ขึ้นแล้ว
เอ้ยบอกให้น้อยหน่อยนะไอ้ป้อยปากพูดง่ายฟังยากฉันจะยุ่งใหญ่ บอกว่า
ใจเย็นอีเปรี้ยว โอ้ย ข้าหันศพแล้วมาแผลงนิดนึง
บอกว่าเดี๋ยวจะร้องให้หวาน
อย่าไปทำผวนตามมีวงลูกพี่ลูกน้องเราไม่ได้
ไม่ที่เนี่ยครับคือมันวัฒนธรรมมันกลมกลืนเข้ามีเรามี
เลือดตายนะ
เลือดตายออกตก
ปล่อยมากเลยนะ
ป้อยมากที่เขายัดเวลากินกับมากเขาเรียกอะไร
ยุ่งมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ปล่อยมากปล่อยมาก
หยุดก่อนช้าก่อนเนาะไอ้ปอยมากพูดง่ายฟังยากแต่ฉันจะยุ่งใหญ่ ว่าพวกฉันนี้ละหนอไม่มีปัญญาละดูพูดจาหนอไม่เกรงใจละแม่เพลงสุพรรณละแม่ไม่เคยเกรงจะแก้ผ้าแก้เพลงแม่ไม่เคยได้
แกโยกได้ข้าก็โยกได้ เปล่าลองเอวดูบ้าง
โอ้ไม่ได้มีการเจียมสังขารเลย
ลุกแล้วลุกลุก
เอา
แต่ลองเอว
แกพูดนะแกดูบ้างแกบอกไม่มีการเตรียมสังขารก็เมื่อกี้
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยของเราเป็นวัยรุ่นเอาแม่เพลงสุพรรณนะฉันไม่เคยเกรงเอาแม่เพลงสุพรรณนะฉันไม่เคยเกรงเอาจะแก้ผ้าแก้เพลงเราไม่เกรงใจเอาแก้ผ้าแก้เพลงแก้เพลง
ดีกว่าไม่เอาดีกว่า ถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ทหาร
ทำไม
ถอยทัพกับประตูเมียง
ล่ะเป็นไงเจอของจริงแล้วเป็นไงแยม
ไม่ไหวเห็นประตู
เรามีอาวุธ
เห็นประตูก็ผละแล้ว
เอาแม่เพลงยังไม่จบเอาแม่เพลงสุพรรณนะฉันไม่เคยเกรงจะแก้ผ้าแก้เพลงนะแม่ไม่เคยพ่ายไอ้พวกโง่ตั้งแกคำถามแกมันกระจอกไอ้พวกโง่ตั้งแกคำถามแกมันโคตรกระจอกนะแม่จะเลิกตูดบอกให้เสียก็ได้
โอ้ย เฮ้ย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 
เอชา
เอชา ชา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 
ลุยเลยอาจารย์
หน่อยแม่
แม่จะเลิกตูดบอกเสียก็ได้แม่จะเลิกตูดบอกข้าจะถอกตูดถามพอจะโงกเห็นงาม
ดูถูก ตกใจ
เอชา
ชา
ชาชาชาหน่อยแม่ ไอ้แหยมเอ้ยแหยมเอ้ยแหยมเอ้ย มัน
โอ้ย
เฮ้ยจะเกลือไป
อาจารย์
แหยมเอ้ยแหยมเอ้ยที่แกเอ่ยมาไม่ได้เตรียมสังขาราเลยหรือยังไงได้ยินว่าเลิกตูดบอกไอ้แหยมจะถอกตูดทับคมคายบอกเห็นงามแล้วทำเป็นตกกระใจจะตกใจอะไรเราคมคายไอ้หลานข้า
แกทำไมเชื่องไวจัง
ฮะ หลานน้อง
โอ้โหหลาน
จะตกใจอะไรไอ้คมคายไอ้หลานข้าก็ข้าเห็นเองเรียกงามว่าแม่จ๋า อยู่บ่อยไปเอชา เอชา ชา
จ้า
ชา
หน่อยแม่
อร่อยแม่
เฮ้ย
ไม่ปรึกษาใครเลยนะ
เฮ้ย ไปยังไงเนี่ย
ลูกใครว่าลงไม่บอกใคร
เก่งเลยแล้ว
ด้นเนาะโอ้บอลด้นบอลด้น
โอ้ โอ้ โอ้ย จ้า
เฮ้ย
เถียงเราไม่ได้ เอ้ยลืมยังไม่หมด โอ้โหนี่ไงคะหนูเล่นปางตายถวายชีวิตเพื่อสิ่ง
นี่ ไม่ธรรมดา
ขอบพระคุณค่ะแม่คะ
ปล่อยก็เถอะลูกเดี๋ยวพวงหลีดก็มานะ
มีอีกไหมคะ มีอีกไหมคะ เปิดรับอยู่นะคะ
เมื่อกี้คุณติ๊กเปิดกระเป๋าไว้แล้ว
ฮะ
ติ๊กเสียติ๊ก
คุณติ๊กเปิดกระเป๋าจะให้ซองพระบาทเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวหนูได้รางวัลหนูจะร้องเพราะๆ
ป้าแล้วกฐินดูให้ดี
เอ้ ย
แน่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 เดินยืดเลย
แม่เพลงสุพรรณนะฉันไม่เคยกลัวจะเล่นกินค่าตัวกันเสียก็ยังได้สงสัยเรื่องรูหรือจ๋าพอหน้าหูหมี
นะ โอ้แพนด้าแพนด้า
ไม่ผม
ฮะ
ไม่หูผมไม่ใช่หมีครับไม่เหมือนหมีเลย
หนูไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นเลย
หูไม่
น่ารักไอ้หมีแพนด้า สงสัยเรื่องรูหรือจ๋าพอหน้าหูหมี เนี่ยหูหมีมันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะมีขนอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าขนหูหมี ใช่ไหมคะขนหูหมี
คนน่ารัก
คนน่ารัก
คนอ่อนๆอย่างเงี้ย
คนอ่อนๆขนหูหมี
เอ้ย ทำไม่ได้เสื้อแล้วไม่ช่วยอะไรเลยแก
คนหูหมีก็คน
อะไร
สงสัยเรื่องรูหรือจ๋าพอหน้าหูหมีถ้าทุจ้าหูหนีแล้วพี่จะบอกให้ ว่าทวาร
เฮ้ย เฮ้ยอยากกินมันยังไง
เฮ้ย
โอ้โหใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวไม่เหมือนหูหมี
เขาว่านิดว่าหน่อยทำเป็นพองลม
ไม่อวบขนาดนั้นว่าทวารทั้งเก้านะมีอยู่เก้ารูว่าทวารทั้งเก้านะมีอยู่เก้ารู18ทั้งรูหูที่เจาะ
อะไร18เลยเหรอ
เจาะเยอะแม่
โอ้โหแม่คุณทำไมเจาะพลุนเป็นรูไอ้พุทธเลย
กลัวไม่พอใช้
โอ้โห
แม่คุณเป็นพวนน้ำจีนเลย
ฉันจะอธิบายให้แกรู้บ้างแม้เรื่องรู้ที่ฟังและอย่าเพิ่งตกใจ ว่าสมัยก่อนเก่าละที่เขาเล่ากัน ให้แกจำฉันนะบรรดาผู้ชายเขาว่าทวารทั้งเก้ามันมีอยู่เก้ารู11ไปทั้งรูหูเขานี่ก็เจาะใหม่แต่สาวๆเดี๋ยวนี้เขามีหลายรูเขาไม่ใช่เจาะแค่หูเขาเจาะไปถึงไห
อะไร ไหอะไร
อ๋อไหไม่สงสัยเลยนี่มีกันทั้งที่มีไหน้อยไหใหญ่ไหยีไหยีนะโอ้ย สาวเขาเจาะกันร่างละ4-5 รูและเองนะไปนับดู18นับคงได้ แต่ลูกสาวฉันนี้มีก็18นี่จะบอกให้แกไอ้พวกหน้าด้านแก แดดให้จำได้แต่ว่าน้องสาวฉันนี่จะบอกให้รู้เขามี20 รูโอ้ยเรไร จะบอกลูกสาวฉันมีอยู่18ลูกสาวของฉันมี18หนูจวนเขายังเจาะ ปลาย หางตากันเอาไว้
ขนาดเลย ชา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  แม่ยังแตะห่างตากันก็เขาไว้ โอ้โห แม่หนูเรียก รวยรู้จังข้าจะใจเสียข้ากลัวไม่ ข้าไม่อยากมีเมียนี่จะรู้ไหม วันไหนที่จะใช้งาน เมื่อว่ารู้ไหนนี่จะใช้งาน
เกิดนานไง
เห็นจะต้องการและทอให้ได้ว่าทวารทั้งเก้านะมีอยู่เก้ารูที่เป็นทั้งรูหูที่เจาะใหม่ ตรงนี้เจาะหูใส่ก็ต้องหู เจาะหูใส่ก็ต้องหูอีตรงนี้เจาะรูใส่อะไร
เอชา
เอชา
ชา
ชาชาชา
ชาชาชา
หน่อยแม่ ถามว่าเจาะหูใส่ก็ตรงหู อีตรงนี้เจาะรู ใส่อะไรอ่ะ ใส่อะไรโวยวายตายแล้ว ลูกหีคู่
ลืมตัวลืมตัว
แพ้ แพ้
ลืมตัว
ตอบไม่ได้ตอบไม่ได้เนี่ย
ไม่ทางถามว่าเจาะหูใส่ก็ต้องหูว่าอีตรงนี้เจาะรู ใส่อะไรถามอะไรไม่รู้เรื่องเจาะหูเจาะเหอฉันไม่เคยเจอมาถามกวนใจ
ฉันไม่รู้
ไอ้จะไม่ตอบก็ไม่ได้กลุ้มใจแท้ๆถ้าเราไม่ตอบจะต้องแพ้พวกผู้ชาย
ใช่
ถามว่าเจาะหูใส่ก็ต้องหูว่าอีตรงนี้เจาะรู
รู้
ใส่อะไรถ้าพวกแกไม่รู้เดี๋ยวแม่หนูจะบอก
บอกมาเลย
ถ้าพวกแกไม่รู้เดี๋ยวแม่หนูจะบอกเขาเจาะรูให้มึงออกมานี่ยังไง เอชา เอชา ชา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  หน่อยแม่
คุณไอ้หน้าหมาแล้วมึงมาว่าผู้หญิง
เฮ้ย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 
ห่วงเมืองความจริงนี่กูไม่พอใจ หรือว่ามึงอยากดังคิดจะฆ่าขวัญจิตมึงคิดดูก่อนสักนิดนี่ก็เห็นไหมแล้วมึงมาว่าผู้หญิงอย่างนี้นะมันไม่แน่กูต่อให้มึงไปถามแม่มึงยังตอบไม่ได้
พวกเดียวกันเฮ้ย
โอ้ว่าเจาะหูแล้วก็มาใส่ต้มหูที่แถวว่าเนี่ยเจาะกูขอยืมกันเดี๋ยวเดียว
ไม่ใช่ของยืมจะมายืมได้ไง
มียืมเหรอว่าอาจจะหูทำไมถึงใส่ตรงหูว่าอีตรงนี้ก็ขอยืมเดี๋ยวเดียว
นั่นแหละ
ไม่ต้องยืมพวกนะ
ก็เจาะอาหูแล้วใส่ตรงหูแล้วอีก
ยืมมานี่ ยืมมานี่ยืมมานี่ยืมมานี่
ว่า เราผู้หญิงด้วยกันไม่ดอก
นี่ เอา
อีนี่แหละมึงนะเดี๋ยวกูถีบนะ
เฮ้ยคนนี้ยังวะนี่
เอาแล้วโอ้ฉันนี่ ไอ้หน้าหมาแล้วมึงว่าจริงๆแล้วมึงมาว่ากับผู้หญิงแล้วก็ให้เจ็บใจ ฉันจะช่วยน้องแล้วนั่งคิดจะช่วยน้องขวัญจิตฉันไม่สบายใจ
จ้า
ไอ้หน้าหมามึงมาว่าผู้หญิง
เฮ้ยพวกเดียวกัน
เฮ้ยอีกจะสักตี
นี่ เฮ้ย
ผู้หญิงลูกอีเหล่าเอาลิง
เฮ้ย
ปากร้าย เจาะหูแล้วว่าใส่ต้มหูแถวนี้เจาะรูใส่ก็อะไร
ใช่สิ
แม่มึงไม่รู้ไอ้รูปหล่อ
ทำไม
แม่มึงไม่รู้ไอ้รูปหล่อเขาจะเอาไว้ใส่ของพ่อมึงที่ไอ้ควาย
ไม่รู้ ทำไม
เอชา
ชา
ชาชา
มันไม่ช่วยเหรอ
ถามเลย
บอกว่าไม่รู้ละกันก็ยังไงอีรูนี่สำคัญฉันก็จะบอกและฉันไม่ได้ขัดลอกมาจากที่ไหนข้ามีความสงสัยแล้วก็ในใจอยู่เพราะมันหลีกหลายรูข้ายังสงสัยบอกว่าเราไม่รู้พวกอีหนูเขาจะบอกเจาะรูให้ออกมานี่ยังไง
เออ
ว่ารู้ออกแล้วแกก็บอกกับเรา ว่ารู้ออกไอ้แกก็บอกกับเราถามจริงๆรู้เข้ารู้ไหน
เอชา
เอชา
ชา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 
หน่อยแม่
เอ้ยมึงมาว่า เข็ดเลยเราพวกเดียวกันหมด
เอ้ยว่ารูออกแล้วเองก็บอกกับเราให้มันมาถามรูเข้าหน่อยอีรูไหน
ขู่มันเลยขู่มัน
อยากรู้
รูไหน
ไม่ ให้กูช่วยเนี่ยเข็ด
ที่ช่างสงสัยว่าไทยถามทั่วทีจนพวกฉันจะไม่มี ทางไป ทางไปแต่ต้องสัญญาก่อนเพราะนับก่อนเดี๋ยวฉันจะบอกรูเดียวนะจะบอกให้
อ่ะรูสุดท้ายอ่ะ
รูเดียวนะฉันจะบอกให้บอกมาถามรูเข้าฉันก็บอกว่าแกมาถามหนอว่าตัวเราถามว่ารูเข้าหรือไอ้คลิปหาย
เอา
รูเข้าหรือจะชิบหายบอกว่าแกมาถามหนอว่ารูเข้าบอกกับตัวเจ้าหนอให้เข้าใจแกมาถามรูเข้าจะบอกกันให้รู้จักว่าแกมาถามรูเข้าจะบอกกันให้รู้จัก
ทำไม
ว่ารูเข้าก็รูปากสิพวกไอ้ควาย
อ้าวแกยังไงวะ
เอชา
เอชาชา
ชาชาชา
ชาชา หน่อยแม่
บอกว่าเข้าทางปากก็ไอ้ควายบอกว่าเข้าทางปากก็ไอ้ควายเวลามึงกินยัดใส่ในปากมึงไปยัดทางดากหรืออย่างไร
เอชา ชาชาชาหน่อยแม่
มึงจะกินทั้งดากหรืออย่างไร
จำไว้จำไว้
ขอบคุณแท้ๆแม่ทูนหัวขอบคุณอีวัวที่บอกกับไอ้ควาย
โอ้
เฮ้ยใคร
โอ้ยวัวยังเป็นเพื่อนกับคว
เว้ย เดี๋ยว ขอบคุณแท้ๆแม่ทูนหัวขอบคุณอีวัวที่บอกกับไอ้ควาย รู้เข้ามันก็รู้ปาก รู้เข้ามันก็รู้ปากทำว่าอีรู้อยากรู้ไหน
เอชา เอชา ชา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 
น้อยแม่ ถามว่าอีรูปากรูไหน อะรูไหน อะรูไหน
รู้ไหน
เดี๋ยวนี้จะโดนกันนึกก่อนถามอีรูอะไรนะรูอยาก ถามว่าอีรูอยากแล้วหนอว่ารูไหนแล้วถามแล้วถามอีกแล้วจู้จี้จุกจิกแล้วถามแล้วถามอีกนะกะให้ฉันอาย มันอัดอ่อนเชียวหนอจนอก
เสร็จแล้ว
เป็นไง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 
ใจจะขาดแล้วเออ
ใจจะขาด
พวกเราไปนั่งกินขนมจีนรอกันเลย
มันอัดอ่อนจนอกก็หนูตอบไม่ได้
เอ้าถ้าตอบไม่ได้ให้นอนลงตรงนี้ ถ้าตอบไม่ได้นอนลง
ฮะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ก็เป็นสาวเป็นนายจะตอบได้ไงก็
ดูทิศดูทิศดูทางด้วย เอ้าถ้าตอบไม่ได้นอนลงตรงนี้
เออ
ถ้าตอบไม่ได้นอนลงตรงนี้เสียค่าปรับคนละทีแล้วกลับไป
เอชา เอชา ชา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 น้อยแม่ เสียค่าปรับคนละที แล้วปล่อยไปบอกว่าช้าก็ช้าแล้วพวกไอ้บ้ากามยิ่งเล่นยิ่งลามชักไอ้วายลายเอ้าแกอยากรู้นะเรื่องรู้อยากให้พวกมึงหุบปากกันเข้าไว้ที่ฉันไม่ได้คุยเครื่องไอ้เรื่องรู้อยากมันเป็นรูยุ่งยากให้เรื่องมากมาย
ฉันไม่ได้คุยเครื่องไอ้เรื่องรูอยากนับมันเป็นรูยุ่งยากนะเสียรมากมาย แกอยากจะรู้หรือจะรู้อยากมันก็คือรูปากอยากอยู่ร่ำไร
ขึ้นมาไงวะน่ะ
แกอยากกินพะแนงแกงก็กะหรี่แกอยากกินพะแนงนะแกงก็กะหรี่เวลาแกอยากกินก็น้ำยายใหญ่ เนี่ย
พอพูดถึงก็น้ำลายไหลอีกแล้ว
แกอยากกินเปรี้ยวหวานหนอว่ามันเผ็ดอยากกระทั่งตูดเป็ดละหนอว่า
ไม่ได้แล้วช่วงนี้เป็นเกา
อยากกระทั่งตูดเป็ดละหนอว่าตูดไก่แกอยากกินไอ้นั่นแกอยากกินไอ้นี่แกอยากกินไอ้นั่นแกอยากกินไอ้นี่อยากกระทั่งกิน
ควายตาย เอชา เอชา ช้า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 หน่อยแม่
ครูทั้งหลายเข้าใจหน่อยเพื่อนเอ่ยไม่ต้องคอยเราว่าเสียใจ
เล่นอะไร
นี่กูคว้างกันมานานก็ลำคาญก็กันอยู่มันต้องถามเรื่องลูกกันแต่ให้เข้าใจ มันต้องถามอีหัวโจ๊กมันจะได้รู้สักทีไอ้เรื่องรู้ที่มันมีกันอยู่มากมายรูกลมรูยาวรูขาวรูสั้นรูยักษ์รูควันรูเล็กรูใหญ่รูฟิตรูฟัดรูกัดรูแกะ เรื่องโอ้เพียรู้
โอ โอ้ยอาจารย์รู้
แม่ขวัญจิตแล้วก็ต้องทำให้รู้เอาขวัญจิตละหนึ่งรู้ฉันจะไม่ถามใครแกก็ใหญ่กว่าเขาแกก็โตกว่าข้าแกน่ะโตก็กระมานะคงจะโต
เออ โอ
บ้า
้
เอาอย่างนี้ให้ทุกคนหมาที่บ้านใครใหญ่กว่าใคร
อ๋อ
ใครใหญ่กว่าหมา
ใครใหญ่กว่า
หมาเจ๊ที่บ้านนะใครใหญ่กว่า
เอ๊ะ ก็แกที่ใหญ่กว่าหมา
เจ๊ใหญ่กว่า
หมาตัวเล็กกว่าแก
ห้ามทะลึ่งนะตัวจีนเธอก็ศิลปินดีเด่นประจำอำเภอศรีประจัน
ดีแล้ว
และห้ามหยาบนะคนอื่นหยาบช่างนี่โตแล้ว
ไม่อยาก ไอ้พวกนี้ไม่ได้โอ๊ย
อาจารย์นี่เก่งเรื่องรูนี่นะ อุ้ยหมอรู
ฟัง
เฮ้ยอาจารย์รู
รู้แล้วมาถามเรื่องรู้กันแต่ให้เข้าใจ เอาถามรู้เดียวแล้วจะไม่เกี่ยวก็ไม่คล้องมันจะได้ถูกต้องนะประทันทั้งหลายถามเฉียวไปมาถามหน้าถามหลังถามเรื่องรู้จังแล้วไม่เข้าใจ ขอถามควันจิตแล้วแกต้องตอบไปถูกน้องจิตพี่เอ๋ยใครพี่ใครน้องวะ
ช่างเถอะหน้าเวทีได้
น้องจิตพี่เอ๋ยแกต้องตอบ
แต่ตอนนี้จะเป็นใครจะเป็นพี่เป็นน้องได้ตอนเล่นแต่ตอนรับค่าตัวน้ำตามึงจะตก
อ๋อเขาจะเพิ่มให้ ปลื้มใจ
โอจะแม่ความจิตและฉันจะถามแน่เพราะว่านี่แกปัญญาก็สดใส จะถามที่ไรแกต้องตอบให้ถูกจำไว้ถามที่ไรแกต้องตอบให้ถูกขอโทษที่รู้มีลูกมันอยู่ตรงไหน
เอชา เอชา ชา
จัดการ
ชาหน่อยแม่ เยี่ยมเลยอาจารย์ บอกแล้วไง
แหมเวลานี่มันก็หมดจะตอบหรือไม่ตอบเนี่ยเลยเวลามาแล้วเนี่ยตอบ
อย่า บอกแล้วอย่าให้ถึงมือ
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ย
ไอ้ลูกศิษย์รู้ทั้งหลาย
ลูกศิษย์
อาจารย์รู้
ไอ้ปากตะแกรงหนีบไหมไอ้ปากตะแกรง
ตะไคร้นี่ผม
แล้วจะหนีบอะไรไปเกี่ยวอะไรกับพวกแกแล้วเนี่ย
กลัวกันกลัวจะหนีบ
กลัวจะหนีบอื่นเขา
จะปากตะแกรงหนีบไหมจะปากตะไคร้หนีบข้านี่แกมาเจรจา
ช้าแม่
กวนใจมาถามที่ไรผู้หญิงได้ตอบถูกมาถามอีรูมีลูก
ช้าแม่
รู้ไหนแม่อีรูมีลูกก็มาลึกลับ ว่าผู้หญิงเขาอับเขานี่ก็เขาอาย
เธอ อีแม่ไหทองคำตอบให้ดีหน่อย
บอกไม่ได้ขอมันเลิกแค่นี้แหละ
คำเดียวแล้วผิดกูจะบวช
บอกไม่ได้
หลายก็น่า
แม่ลำจวนแม่ลำจวนบอกให้เลิกได้แล้ว
ไม่ได้
อย่า ถ้าตอบไม่ได้นอนลงตรงนี้
นี่
ถ้าว่าตอบไม่ได้นอนลงตรงนี้แจกคนดูคนละทีแล้วกลับไป
ตอบ
ไอ้นี่ก็ปรับประพฤติ
ฟังเวลาข้าราชการ
ว่าไงพระเยซู
พวกรามทั้งหลายเฮ้ย ฟังดูสิ
ทุกวันที่อยู่ได้
ถ้ากูตอบกูถามทีไรนะไอ้ลูกไอ้พี่ๆน้องๆ
ว่าไง
ครับ
กูฆ่ามาหลายวงแล้วเรื่องเพลง
เหรอ
ค่าอะไร
เหลือนี่อีกหนึ่งราย
โน่นคนโน้นให้ค่าเอาไหม
ตอบ
เอ้ย ถ้าไม่ตอบมันนะฉันนะก็คงแย่เดี๋ยวท่านผู้ชมมาจะว่าแพ้
จ้า
ก็ผู้ชายแม่ไอ้รู้มีลูกนะก็มันลึกลับผู้หญิงตอบแล้วผู้อับมาชนะเขาอายแต่จะให้ตอบไหมเล่าไอ้รู้มีลูกบางทีเผื่อฟุกแล้วก็จะเป็นไปได้แต่จะให้ตอบรู้มีลูกกันแล้วก็ละหรือเอาขอเสียงปรบมือหน่อยเป็นไร โอ้
จ้า
เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
จ้า จ้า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 หน่อยแม่
โอ้ย ตบ
ตบมือให้ลูกซะหน่อยที่เป็นอะไร แม่ตบมือให้แล้วก็ติดตามตบมือให้คนถามอีกสักไว
ไป
โอ้ย
ตบต้นเรื่องตบกันทั้งลานวัดเลย
ตบมือไม่ดังให้นอนลงตรงนี้ถ้าตบมือไม่ดัง
เฮ้ย พอแล้วชุน
เฮ้ย ของไอ้นี่มัน
แล้วจะเล่นคนดูซะละ
โอ้ย ไอ้นี่จะเล่นลักไก่กันแล้วเฮ้ย
ก็หนูอยากเล่นด้วยตบมือไม่ดังนอนลงใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยห้ามไม่ไหวเลย
แล้ว
ต้องฟังให้ได้
เอาปรบมือกันให้แล้วก็ว่าดังดังงั้นฉันจะบอกให้ฟังอาจจะหยาบคายถ้าฉันตอบตรงนี้ต้องเงียบไว้ตรงนี้ว่าเหยียบไว้ที่นี่นะห้ามแพร่ขยายเพราะอย่างน้อยขวัญจิตนะก็ปากจัดเป็นศิลปินแห่งชาติประเดี๋ยวจะเสียหายมันน่าอาย
เสด็จ